อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เขาด้วยนะจ๊ะ ตลาดน้ำในนิยามของพวกเราเป็นอย่างไรกัน ตลาดริมน้ำ ตลาดที่มีน้ำ ตลาดที่อยู่บนน้ำ ตลาดที่ขายของในเรือ ตลาดที่อุดมไปด้วยอาหารที่น่าทาน ไม่ว่านิยามของใครจะเป็นแบบไหน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ตลาดน้ำอาจจะมีลักษณะหลาย ๆ แบบ ดังคำกล่าวอ้างในข้างต้น ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละสถานที่และพื้นที่ที่เหมาะสมที่พื้นที่นั้นๆรังสรรค์กันขึ้นมา แต่ไม่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ๆ ถ้าเราจะไปตลาดน้ำต่างที่ต่างทางและต่างเวลา มันก็ดีที่ว่าถ้าทุกๆที่ที่เราไป ให้ความรู้สึกที่ใจอยากจะไป ให้มันรู้สึกว่าพาตัวเองไปในที่ที่ให้ความสุขที่ไม่ต่างกัน สวัสดีค่ะ เมื่อ EP ที่แล้วเราไปเที่ยวตลาดน้ำบางใบไม้กัน EP นี้ชักจะติดใจอยากจะเที่ยวตลาดน้ำแต่ว่าไม่ใช่ตลาดน้ำที่ไกลอะไรมากมาย ก็คือเป็นตลาดน้ำคลองแหหาดใหญ่ แต่ถ้าใครไม่ได้อยู่แถวนี้ก็อาจจะไม่เคยเห็นตลาดน้ำคลองแหหาดใหญ่เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะว่าแตกต่างจากตลาดน้ำที่อื่นยังไงบ้างนะคะ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะคะ ตลาดน้ำคลองแห บรรยากาศหน้าวัดคลองแหนะคะ ที่เราจะเอารถเข้าไปจอดเพื่อจะเที่ยวตลาดน้ำคนเยอะมากเลย ของกินด้านหน้าก็ยังมีอยู่นะ มีขายอยู่หน้าวัด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้เรานะคะ แสดงว่าตลาดน้ำที่นี่ยังฮอตฮิตอยู่เนาะไม่ได้มานานมากแล้วค่ะ
ค่าที่จอด
อ๋อ เก็บค่าที่จอดก็ไม่เป็นไร ถ้ามีที่จอดรถดีกว่าหาที่จอดรถไม่ได้ ไม่น่าจะแพงมาก 5 บาทได้ไหม
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย ผิดแต่เธอ
อ่า
ไม่ใช่คนต่างจังหวัด
<laughs> ไม่ใช่คนต่างจังหวัดแต่ใช้ GPS ค่ะ
คนพื้นที่ ไม่ใช่คนพื้นที่
20 บาทค่ะ ค่าจอดรถ เออ ไม่เคยมาวัดคลองแห
จอดตรงไหนคะ
มีที่จอดใช่ไหมคะ อ๋อ เก็บค่าที่จอดแล้วแต่ต้องไปหาที่จอดเอง
ไม่มีพนักงานอยู่ข้างในให้พนักงานหา
อ๋อมีพนักงานข้างในเหรอ โอเค ยังดีกว่าหาเองแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วแต่ยถากรรม
เห็นไหมคะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย มีทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซีย ช่วงนี้พอโควิดหายไปหรือว่าเบาๆลงก็จะมีชาวมาเลเซียมาเยอะมากสาวๆสวยๆนะคะ
อ๋อ ว่างเยอะที่จอดรถเอ้ยแต่มันนี่มันที่จอดรถวัดนี่หว่า
ก็ใช่ที่จอดรถวัดก็น่าจะแบบว่าเงินก็คงจะเข้าวัดแหละ
ไม่แล้วหลาดน้ำมันคือไปอีกไกลไหมจะได้เลี้ยวตรงนี้ ข้างในมีที่จอดไหมคะ
เข้าข้างในครับนั่นจอดต่อเลยจอดแบบเขาเลยนะครับ
จอดแบบเขา อ้าว
ก็คือเดิน
จอดแบบเขาไม่ว่าแต่ว่าอ๋อ
ถ้าเย็นกว่านี้ ถ้าเย็นกว่านี้คงไม่มีที่แล้วล่ะ
จอดแบบเขา
จอดแบบไหนอะจอดแบบเขาแต่คันนี้อะไรมั้งโอเค
มีที่จอดหรือเปล่าก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เขาออกได้เนาะ
ออกได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่า
โอเค แล้วเมื่อกี้เห็นบอกเข้าไปข้างในอ่ะ
เดินดีกว่า
อุ้ยชอบป้ายนั้นเส้นทางสู่โคกมหาบุญ ปุ๊บปุ๊บ เห็นไหม อ่ะถอยก่อน
เวลานี้เราก็กำลังเดินทางไปตลาดน้ำนะคะ วันนี้เรามาจอดรถกันในวัดคลองแห เพื่อจะ มาเที่ยวตลาดน้ำ คือเราจะจอดข้างนอกวัดโดยที่ไม่เสียตังค์ก็ได้ แต่ว่าที่จอดรถข้างนอกหายากมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็มาหาที่จอดรถในวัดซึ่งมีบริเวณที่กว้างขวางพอสมควรเนาะ
ตลาดน้ำมาทางนี้นะคะ เกือบเดินไปผิดเมื่อกี้จะเดินไปทางออก เข้าห้องน้ำกันก่อนเป็นธรรมเนียมเมื่อไปไหน เวลาไปไหนต้องปล่อยของก่อนทางไปสุขาอยู่ตรงนู้นแล้วทางไปตลาดน้ำทางนี้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
มาจอดรถในวัดก็จะเจออะไรแบบนี้ เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ แต่ก็ชอบทำบุญกับพระ อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีความกลัวนิดนึงอะค่ะ เป็นเรื่องปกติ อันนี้กุฏิที่เห็นแล้วคือแบบว่าแปลกดี ดูโบราณดี ก็เลยเก็บรูปเอามาฝากกันนะคะ
ทางไปตลาดน้ำจ้า
ในวัดมีป้ายตลอดทางไปไม่ยากเลย และนี่ ติดใจมาก ถ่ายมาอีก มันแปลกดีอ่ะ มันมีความสงสัยว่าพระเป็นคนสร้างสรรค์เองหรือว่าเด็กวัด นะคะ อันนี้ทางลงค่ะ ทางลงที่จะเดินไปตลาดน้ำคลองแหนะคะ มันไม่ได้เป็นขั้นบันไดนะ ระวังลื่นด้วย ตรงนี้เป็นฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เรามองจากฝั่งตรงกันข้ามก็จะเห็นเรือจอดขายของกันอยู่เรียงรายนะคะ มีแม่ค้าขายอาหารน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลย เรามาในช่วงที่เย็นแล้วนะคะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์แสงสีทองสวยงามมากๆ เมื่อเรา เดินผ่านสะพานนี้ไปก็จะถึงตลาดน้ำคลองแหนะคะ ตลาดน้ำคลองแหที่เดินออกมาจากวัดก็จะเจอสะพานเลย ตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆนะคะ มาร้องเพลงเปิดหมวกนะ เราก็ช่วยกันอุดหนุนจุนเจือน้องๆในการสนับสนุนทุนการศึกษานะคะ
ขอบคุณนะคะ เอากอดเธอในความฝันเพราะจำได้แค่เพียงเท่านั้น
บรรยากาศยามเย็นกับตลาดน้ำคลองแห ที่มีอาหารอร่อย ที่มีนักท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็จะเยอะมากหน่อยนะคะ เนื่องจากโควิดผ่านไปนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เขาเคยปิดประเทศนะคะ เขาก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเรากัน มาเที่ยวบ้านเราเหมือนเดิม ในยามนี้เศรษฐกิจของหาดใหญ่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเกือบๆจะเหมือนเดิมนะคะ ประมาณ 80% ยังไม่ 100% นะคะ ในอดีตหาดใหญ่เคยเจริญรุ่งเรืองกว่านี้มาก ถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจในแถบภาคใต้โซนล่างนะคะ ในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวในยุคนี้นะคะ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีในอำเภอหาดใหญ่หรือในภาคใต้ของเราที่ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากมาย อย่างน้อยๆก็ได้ช่วยเศรษฐกิจในท้องถิ่นให้มันโฟลว์ขึ้นกว่าเดิมมากๆ จากที่เคยลำบากกันทั่วหน้านะคะ ตอนนี้ทุกๆอย่างก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็ดีใจกับทุกๆคนด้วย เมื่อเศรษฐกิจโฟลว์ขึ้น เศรษฐกิจโดยรวมก็จะดีขึ้นตามๆกันไปด้วยนะคะ ตลาดน้ำคลองแหมีมามากกว่า 10 ปี หรือ 10 กว่าปีนะคะ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมถึงจะเคยผ่านสถานการณ์ที่เลวร้าย อาทิเช่นโควิดที่ผ่านมา แต่ตลาดน้ำคลองแหก็ยังคงอยู่และก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ตลาดน้ำในบางที่บางครั้งที่เราย้อนกลับไปเพื่อจะไปเที่ยวที่นั้นๆ บางทีก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ
ทางเข้าตลาดน้ำคลองแหแล้วจ้า แล้วนักท่องเที่ยวก็โพสท่าเก๋ๆนะจ๊ะ
การที่ตลาดน้ำของแต่ละที่จะอยู่นานหรือว่าหายไปในส่วนตัวของแตงกวาคิดว่าอยู่ที่มาตรฐานของแต่ละที่ที่จะคงรักษามาตรฐานไว้ให้ดีไว้ให้ประทับใจนักท่องเที่ยวได้เหมือนเดิม
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ
ตลาดน้ำคลองแห
เมื่อเรารักษาคุณภาพเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อร่อย ราคาที่พอดีพอดีเหมาะสม แล้วก็ไม่คิดว่านักท่องเที่ยวเป็นขาจรนะคะ ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะมากี่ครั้งกี่หนก็จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวก็จะกลับมาตลาดคลองแหก็จะต้องยังคงอยู่อีกต่อไปนานๆค่ะ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงโซนอาหารนะคะที่มีมากมายเลยนะคะ นี่คือน้ำนะคะที่ใช้กระบอกไม้ไผ่นะคะ อันนี้มันฝรั่งทอด น่ากินมากๆเลยค่ะ น้ำมันก็ถือว่าไม่ดำเกินเนาะ อันนี้ลูกชุบที่มีสีสันสวยงามนะคะ น่ากินน่าอร่อย ข้างหลังนั้นคือไข่ต๊อกนะคะ ไข่ต๊อกหรือไข่นกกระทาที่ทอดบนกระทะเล็กๆ อันนี้ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ ไม่ว่าใครจะสั่งอะไรนะคะ ก็ใส่ได้หมด อันนี้พุงวัวนะคะสำหรับใครที่ทานเนื้อเนาะ พี่แตงกวาก็เก็บรูปไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือทาโกยากินะคะ มีหลายไส้นะ นอกจากไส้ปลาหมึกก็ยังมีไส้แซลมอนด้วยนะคะ แต่ว่าเนี่ยมีหลายไส้ มีปูอัดด้วย มีชีสด้วย มีไส้กรอกด้วยนะคะ มีให้เลือกมากมายเลย ร้านน้ำก็จะมีเยอะหน่อยให้เลือกค่ะ
คือเสน่ห์ของไทยแลนด์นะคะ เมื่อ6 โมงเย็นเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติทุกคนก็จะหยุดเดินนะคะ นอกจากนักท่องเที่ยวบางคนที่เขาไม่รู้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็รู้แหละ
มาต่อค่ะ เคารพธงชาติกันแล้วนะคะ ก็มาดูอาหารน่ากินน่ากินนะคะ ร้านนี้เป็นก๋วยจั๊บไก่นะคะ ร้านนี้เป็นลูกชิ้นจัมโบ้น่ากินมากเลย ร้านนี้ ส่วนใหญ่ทุกร้านจะเป็นมุสลิมจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้โรตีนะคะ เพราะว่าอะไรถึงเป็นมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าชาวมาเลเซียที่เป็นมุสลิมจะเข้ามาใช้บริการเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในส่วนที่เป็นเชื้อชาติจีนก็มี แต่ก็ทานได้ทุกอย่างค่ะ น้องด่างดำจะเอาอะไรก็ไม่บอกนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มันฝรั่งทอดแต่ดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะคะพี่ขา พุงวัวค่ะ อันนี้โดนัทน่ากินมากเลย ล่อคนอย่างเราได้แน่นอนนะคะ ของหวานๆแบบนี้ นี่ค่ะคือการส่งเงินรับเงินนะคะ แบบวิธีน่ารักน่ารัก อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะ น้ำที่เป็นกระบอกไม้ไผ่ที่มีเสน่ห์มากเลย นี่ร้านผลไม้ก็มีแทบครบทุกอย่าง ร้านโจ๊กของบางนี่คือยังไงคะ วิดน้ำค่ะ วิดน้ำเพราะว่า น้ำเข้าไปในเรือแล้วนะคะ อันนี้ร้านผัดไทย บางก็ยังวิดน้ำต่อไป ตรงนี้ห่อหมกทะเลน่ากินมากค่ะ เพราะใส่กระบอกไม้ไผ่นะคะ ในแบบใส่ใบตองก็ยังมีเหมือนเดิมจ้ะ น่ากินมากเลย บางวิดน้ำต่อไปจะอยากจะช่วยเหลือเกิน เรามาประเดิมนะคะ ร้านนี้คือทอดมันนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวทอด แล้วก็มีผักทอดด้วย น่าทานมากๆ น่าทานทุกอย่างเลย คือถ้ามีที่ให้นั่งทานนี่คือแบบว่าน่าจะกินได้เยอะ ลูกชิ้นนะ ร้านน้ำเยอะจริงๆค่ะ เพราะว่าร้านน้ำนี่ต้องมีให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าอาหารเยอะ นี่ค่ะเมนูแรกของเรา ทอดมันจะอร่อยมากเลยนะ ขอบอก อันนี้ให้ทายว่าเขาขายอะไร ถ้วยดินเผา เริ่มเห็นถ้วยกระดาษ นั่นคือไอติมนั่นเองค่ะ ไอศครีมนะคะ ไอศครีมบ้านๆ น่ากินมาก ที่แตงกวาถ่ายแล้วก็อดไม่ไหวนะคะ อันนี้หอยทอดค่ะ จะเลือกใส่อะไรก็ได้ปลาหมึกกุ้ง หอยปูอัดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ กรอบอร่อย confirm ซื้อมาแล้ว อันนี้ไข่นกกระทานะคะ ทั้งต๊อกทั้งต้มนะคะ อันนี้ขนมครกค่ะ ร้อนๆอร่อย หอมมันมากเลย แล้วก็เสร็จเราอีกเช่นเคยเห็นไหมคะ การรับเงินการถอนเงินน่ารักมากๆ อร่อยมากจริงๆค่ะ ขนมครกแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางที่ไม่ใส่น้ำตาล ที่นี่ใส่น้ำตาลค่ะ อันนี้กระเพาะปลาค่ะ เมื่อกี้ผ่านมาเป็นไข่เต่าเนาะ อันนี้ก็ถั่วต้มแล้วก็ไข่ปลาทอดนะจ๊ะ ร้านน้ำก็ไม่เจออีกแล้วค่ะ พร้อมทั้งถ้วยดินเผานะ ถ้าเป็นถ้วยดินเผาก็จะ35 บาท กระบอกไม้ไผ่30 อันนี้บาร์บีคิวนะคะ นี่ค่ะขนมครกร้อนเห็นควันไหมคะ แต่เขาบอกว่าอร่อยจริงๆนะคะ ทั้งหอมทั้งมันนะคะ ถึงกะทิสุดๆเลยค่ะ ตากล้องของเรานะคะ เป็นคนชิม ไอศครีมเอ่ย คืออาหารหลากหลายมากๆเลยนะคะ ห่อหมกก็มีแค่2เจ้าเอง ไม่รู้ว่าเจ้าไหนอร่อยกว่าเจ้าไหน อันนี้เราไม่ได้ลองซื้อมาทานกันนะคะ แต่ก็น่าจะอร่อยแหละ เพราะว่าขายดีทั้ง2เจ้าเลย อันนี้น่าจะเป็นหม่าล่าจ้ะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็น่าทาน คือไม่อยากวู่วามอะค่ะ เห็นทุกอย่างน่าทานหมดเลย ถ้าวู่วามกลับไปทุกครั้งนะคะ ก็จะต้องเสร็จน้องหมาที่บ้านตลอด กุ้งทอดค่ะ ลูกชิ้นทอดสีแดงๆแบบโบราณ คนนี้น่าจะมาขายกล่องโฟมหรือว่าถุงให้กับแม่ค้าที่ว่า ต้องการนะคะ โบราณมากเลยนะ สีแดงๆ สมัยเด็กๆ ข้างโรงเรียนเรามีขายกันนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว นี่ก๋วยจั๊บนะ ก๋วยจั๊บ วุ้นแฟนตาซีค่ะ น่าทานมาก คือถ้ามีโต๊ะสะอาดๆนั่งเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยธัญรักษ์ค่ะ อุ้ยไม่ใช่เรียบร้อยแตงกวาค่ะ ยำมีผลไม้มีนะคะ มะม่วง หั่นเล็กจังเลย อันนี้ก็คือน้ำมีทุกร้านจริงๆ ข้าวหมกไก่มียำมี คือชอบกระบอกน้ำที่มีดอกไม้ประดับกรุบกริบน่ารัก พี่แตงกวาเลือกสีขาวเพราะพี่แตงกวาชอบ อันนี้ขนมจีนก็น่าทานค่ะ ส้มโอก็มีเห็นไหมในร้านเดียวกัน นี่สามีภรรยาช่วยกันน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้วุ้นมะพร้าวนะคะ วุ้นมะพร้าวน้ำหอมจ้ะ ไข่ต๊อกก็มาจ้ะ เป็นไข่นกกระทานะจ๊ะ ทั้งต๊อกทั้งต้มจ้ะ โรยพริกไทยหน่อย แล้วก็เหยาะซอสนิดนึง อร่อยเลิศเลยค่ะ แนะนำนะคะ 40 อัพขึ้นไปไม่ทานนะ อันนี้หอยครกนะคะ ไม่ใช่ทาโกยากิ อันนี้ไก่ย่างซอสแดงค่ะ ของภาคใต้นะคะ ที่อื่นมีไหม แนะนำกันด้วยนะ อันนี้ก็ห่อหมกที่ใช้ไม้ไผ่นะคะ ก็จะหอมไม้ไผ่ อันนี้ข้าวโพดนะคะ มีทั้งข้าวโพดหวานแล้วก็ข้าวโพดมันนะคะ ข้าวโพดอบเนยอบชีสก็มี อันนี้ขนมดอกโดนค่ะ รู้จักกันใช่ไหมเอ่ย นั่นไงวิธีทำ ดูเพลิดเพลิน อยากจะเล่นมากเหมือนเล่นขายของนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหวานเย็นนะคะ นี่เสน่ห์ของที่นี่จะเป็นแบบนี้ อยากกินน้ำลิ้นจี่ แต่เราซื้อน้ำมะพร้าว แปลกนะคะ นี่ขนมจีบน่ากินมากเลยค่ะ นี่พี่แตงกวาซื้อนะคะ น้ำมะพร้าวค่ะ พี่แตงกวาก็ต้องเลือกด้วยนะคะ ว่าต้องเป็นร้านที่มีหลอดที่มีดอกไม้สีขาวนะคะ ไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะ
อะไรนะที่ถืออยู่มัน น้ำมะพร้าวค่ะ อร่อยไหม อร่อย
ได้มาแล้วจ้า อร่อยมาก หวานหอมกำลังดีค่ะ จริงๆอาหารมีมากกว่านี้นะคะ มีเยอะกว่านี้มากมายเลย
ร้านไหนถูกใจนะครับนักดนตรีนะครับ ส่งข้าวส่งน้ำได้นะครับ
ครับผม ก็
น้ำ
ขอประชาสัมพันธ์ว่าตอนขณะนี้นักดนตรียังไม่ได้ทานข้าวนะครับ ตั้งแต่บ่าย 2นะครับจนถึงขณะนี้นะครับ
ครับผม
มาถึงร้องสองเพลงก็ขอกินเลยนะ
ครับ เลือดเย็นมากๆเล็งเหนียวไก่ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ครับผม
กิจกรรมสันทนาการของทหารก็มีนะคะที่นี่เพื่อนักท่องเที่ยวเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ นอกจากร้านอาหารร้านที่มีอยู่ในน้ำที่เป็นตลาดน้ำจริงๆบนฝั่งก็มีนะคะ เยอะแยะมากมายเป็นซุ้มๆเลย อาหารคือเยอะมากๆ อันนี้อะไรทอดไม่แน่ใจ อันนี้ไข่ต๊อกเหมือนเดิมค่ะ คือข้างบนอาหารก็เยอะ ข้างล่างอาหารก็เยอะ ข้างล่างในเรือค่ะ เยอะซื้อหลายอย่างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมด วู่วามค่ะ ทานไม่หมด ข้างบนนี่คือน่ากินมาก ไก่ทอดนะคะ ไก่กรอบอะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมาย ตกแต่งสวยงามก็ไม่แพ้ข้างล่างเหมือนกันนะคะ ไฟเฟยคือสวยงามมากๆ น้ำชานี่ก็ต้องยกให้ชาใต้นะคะ ชาเขียวหรือชาเย็นนี่ ชาใต้สุดยอดค่ะ ต้องมาชิมนะคะ แอบถ่ายตัวเล็กมาเพราะน่ารักนะ เขาจะว่าไหมเนี่ย นี่คือสัญลักษณ์ของประเทศไทยหาดใหญ่นะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ นักท่องเที่ยวมาเลเซียเยอะ อะไรที่เป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยก็จะมีเยอะหน่อย เสื้อช้างกางเกงช้างกระเป๋าช้างกระเป๋ารถตุ๊กตุ๊กกางเกงมวยนะคะ จะมีนะ แล้วก็เราก็แอบมาถ่ายรูปปั้นที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ โนราผสมกินรีหรือเปล่าไม่แน่ใจจากที่เห็นนะคะ ไม่รู้จักชื่อแต่ก็สวยงามค่ะ เป็นศิลปะที่สวยงามมากๆ อดไม่ได้ที่จะถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ ได้ชมความสวยงามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เหมือนกินนารีนะคะ แล้วก็เล่นพิณนะ สวยจังเลยอะอยากรู้ว่าศิลปินหรือว่าอาร์ติสต์นี่คือใครนะคะ สร้างสรรค์ได้สวยงามมากจริงๆเลย สวย สวยมากๆค่ะ แอบโปนิดนึงนะ แต่มันคืองานศิลปะนะคะ ไม่คิดมากไม่บล็อกนะคะ YouTube นะ นี่คือของแค่บางส่วนนะคะที่หิ้วกลับมา ในก่อนหน้านี้ก็ทานหมดแล้วค่ะ ห้องละหมาดมีไม่ขาดนะคะ อาจจะคอนทราสต์กันนิดนึงนะคะ ตลาดน้ำที่อยู่ในวัด แต่ก็มีห้องละหมาดเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิมนะคะ นี่สะพานในยามค่ำคืนแสงสีก็เริ่มจะมาค่ะ แล้วก็ธงอาเซียนมีตลอดแนวของสะพานเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเราต้อนรับทุกประเทศ เราต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆชาตินะคะ ตลาดน้ำคลองแห แล้วตรงนี้นะคะ หน้าวัดค่ะที่เป็นโซนขายของเยอะๆ เจอน้องหมาน่ารักมากเลย มีคนเขาบอกว่าเขาเอามาทิ้ง น่าสงสารมากๆ เจ้าตัวสีขาว เห็นว่ามี2ตัว นี่ฟ้าสวยงามมากนะคะ ท้องฟ้าสีฟ้าและชมพูพาสเทล เป็นไปได้สวย ตรงนี้เป็นโซนหน้าวัดขายของหลายๆอย่างนะคะ มีทั้งของกินแล้วก็ของประดับกิ๊บเก๋นะคะ เยอะแยะมาก อันนี้ก็ของกิน น่ากิน ชีสล้วนๆหรือมายองเนส น่ากินค่ะ อันนี้น่าจะมันเผานะคะ น้ำส้มเฟรชๆนะคะ อันนี้ข้าวโพดปิ้ง อันนี้ข้าวโพดอบเนยค่ะ น่าทานไปหมดเลย เราจะไม่อ้วนได้ยังไงกันคะ อันนี้ถ้าแตงกวาเดาไม่ผิดนะคะ ไม่กล้าถามพี่เขายุ่งๆ น่าจะเป็นกระเป๋าใส่นามบัตร แบบว่าให้นักท่องเที่ยวหรือลูกค้าได้ดีไซน์เองนะคะ ว่าชอบอะไรตรงไหน เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่แบบว่าอยากจะใส่ตรงไหนบ้าง สีอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะที่ตกแต่งนะคะ ตกแต่งกระเป๋า น่าจะเป็นกระเป๋านามบัตรมากกว่ากระเป๋าสตางค์นะคะ แต่กระเป๋าสตางค์ก็น่าจะมีเหมือนกัน เพราะเห็นเป็นทรงยาวๆนะคะ ก็คือแล้วแต่ชอบเลยดีไซน์ได้เลย อันนี้หมวก handmade นะคะ หมวกถัก น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารักกิ๊บเก๋ค่ะ ใน vlog นี้นะคะ ก็คือสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะ น้ำส้มเฟรชๆ 10 บาทเองค่ะ อันนี้โค้ก เขาเรียกว่าโค้กวุ้น ก็เสร็จเราอีกค่ะ เสร็จเราอีกแล้ว น่าจะสดชื่นดี จริงๆเสร็จตากล้องค่ะ พี่แตงกวาไม่กล้าทานนะคะ โค้กนะคะ สาวๆไม่ควรทานค่ะ เป็นคำกระซิบจากหมอนะคะ ไม่ควรทานไม่ดีต่อสุขภาพมากๆ แล้วก็ถึงเวลากลับแล้วค่ะ กู๊ดบายค่ะ
I love you, I love you, I love you.